โอ้ ม่นมิงกิ่งเลยว่ะ ให้ได้ปลาตัวใหญ่ๆแน่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย เป็นน้ำมันบ่นิ่ง มันโดดเป็นจังใดบุเนาะ มือขึ้นมือลงอยู่น้ำก็ได้
มองตึกแต่ใกล้ๆกันนึงเนาะ
<laughs> แต่ละหม่องใกล้ๆกันเด้พี่น้อง มันบ่มีหม่องตึก มีแต่สั้นๆ บ่มีหาด คือฟังทั้งนั้น
ต้องขี่เรือตึก
เด้ อุ้ย ได้คู่อีกแล้วติ
กระแยงทง กระแยงทง
ทั้งนั้นแม่นปลาหยัง ปลาตองติ
ได้ปลา
ระวังเด้อ
โอ้ หมานอยู่ 4 แต้ม เห็นบ่
ปาดพี่น้อง แม่น
5 แต้ม อุ้ย ปลาตอง ปลาตอง ปล่อยมัน ปล่อยมัน
ปลาตอง
ปลาเจ็ด ปลากระแยงทง ปลากระแยงทง
ปลากระแยงโคบ้านเฮา
ปลากระแยงโคบ้านเฮา ปลาไทย ปลา อันนี้
สั่งปลาตองนี่ ตัวใหญ่ๆ ซ้ำฝ่ามือก็มาติดให้แหน่ก็บ่
ปล่อย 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 ปล่อยใช่ละ พี่น้อง ปล่อยมันพี่น้อง
ไปตัวใหญ่ๆ ยามนั้นใหญ่แล้ว มาตึกให้ถืกได้ล่ะ